ถ้าผู้รับผลประโยชน์เป็นลูกที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะล่ะ จะมีผลอย่างไร เมื่อกี้ประกันบอกว่าต้องแต่งตั้งผู้ปกครองโดยชอบธรรมมาดูแลทรัพย์จนกว่าลูกจะบรรลุนิติภาวะถึงจะส่งให้ลูกได้ ดังนั้นเขาเลยแนะนำว่าประกันถ้าคุณมีสามีหรือภรรยา คุณให้สามีหรือภรรยาดีกว่า เพราะมันไม่ต้องไปเข้าระบบศาลไงให้มาแต่งตั้ง มันเข้าตรงเลยถูกไหมล่ะ แต่ พอเป็นฝ่ายของการลงทุน การลงทุนเลยบอกว่ามันกลายเป็นทรัพย์มรดกไปละ มันเลยเข้าไปในกองมรดก แล้วกลายเป็นว่าให้ผู้จัดการมรดกเป็นคนจัดการทรัพย์ ดังนั้นคุณควรเขียนพินัยกรรมค่ะ เพราะว่าสุดท้ายอ่ะถ้าคุณไม่เขียนพินัยกรรมอ่ะ มันกลายเป็นกองมรดกที่ไปรวมกัน แล้วขึ้นอยู่กับผู้จัดการมรดกตามที่ศาลสั่งเป็นคนจัดการ แทนที่คุณคิดว่าคุณจะให้ใครตามที่คุณอยากให้อ่ะคุณเลยไม่ได้ให้เลย การลงทุนทั้งหมดอ่ะมันจะกลายเป็นกองมรดกทั้งสิ้นนะคะ และผู้จัดการมรดกอ่ะเดี๋ยวนี้เขาก็เลยชอบจะระบุเขาไปเลยนะว่าเขาอยากให้ใครเป็นผู้จัดการมรดก ถ้าคุณเขียนพินัยกรรมแล้วคุณก็ระบุผู้จัดการมรดกไปด้วย แล้วก็ระบุไว้มากกว่า1คนนะคะเผื่อผู้จัดการมรดกคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วคนถัดไปจะได้ดูแลจัดการได้ เป็นหัวข้อที่คนรู้น้อยแล้วก็ไม่ได้คิด เนี่ยพอคุณฟังครูคุณอย่าฟังเฉยๆนะ คุณต้องกลับไปคิดแล้วนะว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันแยกเป็นสองฝั่งนี่ว่า ส่วนหนึ่งอ่ะมันไม่ได้เป็นกองมรดกนะ มันเป็นทุนประกันที่ส่งตรงให้กับคนที่เราอยากให้ได้เลย ให้กับผู้รับผลประโยชน์ได้เลย แต่คุณก็ต้องไปดูว่าผู้รับผลประโยชน์คนนั้นเสียชีวิตไหม คุณควรจะให้แบ่งกี่คน คุณจะให้ใคร คุณให้ลูกโดยตรงเลย หรือคุณควรจะให้พ่อแม่ดี หรือให้สามีภรรยาที่บรรลุนิติภาวะอย่างเงี้ย หรือให้คนที่คุณเชื่อใจดีอย่างเงี้ย คุณก็ต้องไปคิด อีกฝั่งหนึ่งมันกลายเป็นกองมรดกทั้งหมด ถ้าคุณไม่จัดการไม่เขียนพินัยกรรมในกองมรดก มันกลายเป็นว่าขึ้นแล้วแต่ผู้จัดการมรดกเป็นคนจัดการ เพราะฉะนั้นทรัพย์ที่คุณตั้งใจจะให้อ่ะ มันกลายเป็นการบริหารของผู้จัดการมรดก มันไม่ได้เป็นความตั้งใจของคุณ ซึ่งคุณรู้ไหมว่ากรณีแบบนี้คุณเจอเยอะมากนะ แล้วก็มีปัญหากันเยอะมาก พอผู้จัดการมรดกจัดการทรัพย์ ญาติโดยชอบธรรมก็ไม่พอใจ เกิดการฟ้องร้องกัน มันกลายเป็นความทุกข์ การสูญเสียก็เป็นทุกข์อยู่แล้วอ่ะ มันกลายเป็นการทุกข์หลังการสูญเสียอีกอ่ะ เพราะว่ามาแย่งทรัพย์มรดกกัน เพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นการทำประกัน การวางแผนมรดก การเขียนพินัยกรรม ก็เป็นสิ่งที่อย่าฟังอย่างเดียว ฟังแล้วคุณต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณทำที่คุณมีมานั่งคิดมานั่งลิสต์แล้วดูซิว่าคุณมีการจัดการเรียบร้อยไว้แล้วหรือยังนะคะ